ด้ายแดงสื่อกลางแห่งองค์กามเทพค่ะ ตามตำนานจีนเล่าขานกันว่า องค์เท่าจันทรานะคะ หรือกามเทพแห่งจีน ท่านจะพกด้ายแดงติดตัว ใช้นำพาเนื้อคู่ให้ได้มาเจอกัน ความยาวของด้ายแดงนั้นเท่ากับ 2 รอบโลกเลยทีเดียวนะคะ หากด้ายแดงหรือนกคู่มาเจอกัน ด้ายแดงจะทำหน้าที่หดลงเรื่อยๆทำให้เราเจอคู่บุญ คู่บารมีทำให้เราสุขสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ และสำหรับท่านที่พกด้ายแดงติดตัวไว้ จะสามารถช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักทำให้คุณนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีความรักที่อบอุ่น มั่นคง และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หากคุณนั้นเป็นคนโสดที่มีคู่ยาก ด้ายแดงจะเป็นเครื่องรางชั้นดีที่ทำให้คุณนั้นได้เจอเนื้อคู่หรือคนรัก ทำให้คุณเนี่ยสุขสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ด้ายแดงของเพจแม่หมอไอซ์จะมีหินพิงโอปอนะคะ นั่นก็คือหินที่เป็นตัวชู เป็นหินเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งความรักนำพาความสิริมงคลให้แก่ผู้ที่สวมใส่โชคดีสมหวังในเรื่องของความรักค่ะทำให้ผู้ครอบครองนั้นเฮงในเรื่องของรัก แถมยังได้ความรักที่หอมหวานชื่นใจด้วยนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหินมูนสโตนนะคะ เป็นหินที่เสริมเสน่ห์แห่งจันทร์ ดาวจันทร์ใช้เป็นพลังบวกทำให้ผู้ที่สวมใส่นั้นแจ่มใส มีความสุข มีเสน่ห์เมตตาบารมี และเชื่อกันว่าผู้ที่พกพาหรือผู้ที่มีหินมูนสโตนนะคะ จะช่วยให้ผู้สวมใส่เนี่ยโชคดีในเรื่องของความรัก เป็นตัวแทนรักที่มั่นคง และก็รักที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะเช่าบูชาเครื่องรางเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจแม่หมอไอซ์และเรานะคะยังมีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกหรือผู้ติดตามแม่หมอไอซ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่ค่ะ